โรคเบาหวาน ความดัน โรคกรดไหลย้อน โรคไต มันเหลืออยู่สิบหก ขากระบวม ยายชื่อว่ายายจันบูรชื่นตา ยายเป็นโรคหลายอย่าง โรคเบาหวาน ความดัน โรคกรดไหลย้อน โรคไต หมอสั่งให้ฟอก มันเหลืออยู่สิบหก แล้วก็ขากระบวม ยายกินมื้อละซอง กินสี่โมงเช้ากับหกโมงแลง กินอย่างละซอง ก็สั่งมากิน กินได้สามเดือนจากสิบหกมันขึ้นสามสิบ กินต่อไปเรื่อยๆหกเดือนขึ้นได้สี่สิบ กินต่อไปเรื่อยๆได้เก้าเดือนมันขึ้นห้าสิบเก้าค่าไตตอนนี้ยายมีค่าไตห้าสิบเก้าก็เลยย้อนหายขาด ขาบวมหายขาด หายบวมมันดีนี่กินมาเรื่อยๆ กินมาได้ห้าปีแล้ว ตอนนี้ทรงตัวอยู่ได้ ยายไข้แล้ว น้ำหนักห้าสิบห้า ตอนนี้หกสิบสอง ดีขึ้น ได้ใครผู้ใดเป็นโรคเบาหวานโรคไตคือยาย เป็นโรคกรดไหลย้อนกินเกลยูมินี่เด้อรสชาติแซ่บ กินง่ายแซ่บคักเกลยูมิ นี่ล่ะซองสีนี่แหละแต่ว่าซองสีเหลืองยายก็กินน้ำบำรุงหัวใจ ถ้าผู้ใดอยากดีคือยายสั่งซื้อเกลยูมินี่เด้อนี่